เด็กหนุ่มจากจังหวัดกาฬสินธุ์
โอเค
เออมาตามฝัน
ประมาณประมาณ
พ่อแม่เอ้ย อันว่าโตข้านี่มีน้ำเสือว่าขุนแผน
โอ้ยแม่ของคุณแผนเนาะ
ลำเพลินลำเพลิน
เดี๋ยวนี้แสนเสียใจข่าวว่าเมียน้องมีสู่ วันทองเอ้ย กูสิกูเทมางชีว่ามึงต้องหมุน สั่งมาสุนแท้มือนี้สิว่านั้นสิบ่ยังเอ้ย ละนา สมมุตินำไปตามทงเรื่อง เขาน้อยเองไม่นำแล้วว่าขุนแผน
เห็นบ่
เดี๋ยวนี้ได้ยินข่าวข่าวว่าวันทองเมียรักของขุนแผน
ลำเรืองวรรณกรรมมันน่ะเป็นอีสาน เออ
กำลังเรียนแม่
แอบไปคบสู้สู่ชาย อ๋ออ๋อ
อ๋อ
ที่ไหนได้ อีวันทอง บอกขุนสร้าง มันมาคบสู้สู้ชายกันอยู่นี่มึงต้องตาย อีวันทอง โอ้โห วันทอง มึงจะมีจิตใจสัวสาสามานเสียเหลือเกินหัวมึงมีอยู่แล้วมึงไปคบสู้สู้ชาย บอกขุนสร้างคือกัน
เป็นอย่างอีก
รู้ทั้งรู้ว่าอีวันทองเป็นเมียของกู
โอ้ย
ขุนสร้าง
วือพี่วือไม่จะไหนของสันบัด
มึงจะอับว่าอับอายขายหนัก นี่มันเมียเรา
เอาเดี๋ยวเจ้าเจ้ามาจ้องหน้าข่อยเฮ็ดหยัง
เจ้าบอกขุนสร้างไหมบอ
ที่ว่าคุณทรงคุณสร้างนี่หยัง
เนี่ย
ข่อยว่าเกี่ยวในเรื่องนี้และข่อยเป็นประกาศอยู่หม่องนี้
โอ้เจ้า
อันนี้แม่เจ้าภาพนี่นี่แม่
แล้วเป็นโคศก
โอ้เจ้าว่ามันขุนสร้างดิ
ว่าแล้วเนาะ
อุ้ยอันนี้ดิ
นางเป็นโคศกด้วย
เจ้าเป็นมันห้องดิ
นางเป็นพันพันเจ้าภาพ
เอาเจ้าภาพบ่เดี๋ยวนี้
นางก็เป็นเจ้าภาพด้วย
โอ้
มามาคือบอกคือไทยภูมิเนี่ย
เดี๋ยว ใส่มันห้องสนะ
ฮะ
มันห้องอยู่ใส่
วันท้องมาทันมี
เอา อุ้ย
อันนี้แม่เจ้าภาพแม่เจ้าเข้าใจผิดเลย
ขึ้นมาจะได้จะมาตีนต่ำแม่เนาะลูก
เจ้าภาพอีนี่บ่เดี๋ยวนี้
เจ้าภาพนะด้วย
โอ้ย มีมึงหนาเจ้าภาพเดี๋ยวจะบ่มีราศีเดียว อุ้ยหนาจะจะคือปิ่งไก่เก่าเถอะบ่เว้ย
จักมือแล้ว
คือจังเขาปิ่งไว้สี่มือห้ามือแล้วมาอุ่นไข่แม่ แหล่เขาแหล่เขาแม่
บักลาครับบักลาหมอลำจะท่วงแต่แม่
ครับแม่
บักลาคือจากลูก
คืออย่าง
คือซุ่มหมอลำออดแตกฟ้อนอ้อมตลาดแกงกอก
นี่แถวตลาดของผมเนี่ยป่ะ
เออ
มันก็มีเป็นบางมือนี่แหละครับ
มึงไงคือขากดัว
พ่อแม่
เออ
อันแล้วแกผมก็ไปโย
อาร์ตนาบักลานี่คือเนี่ย
คืออย่าง
นาหีมาลูก
อย่าเอาเรื่องจริงมาเว้าเล่น
แน่
นี่
อันจากนี้ประเภทมันท่องบ่ครับเนี่ย
บอครับรับเรื่องหยังก่อน
คุณสั่งคุณแผนครับหนีดอก
คุณสร้างขุนแผนเออเรื่องนี้ดีนะซิ่งหักสังสวัสดี
ครับ ครับผม
เออสักต่อไปจังขาตัว
เอาจากนี้ก้าวตัวที่ซื้อ
สากนี่ก้าวตัวสะกอน
ออกมาจากนาคาเลยไหมบ่ครับ
เมียนได้ขาเลย
ขอบคุณครับผม
อ่ะฉากต่อไปได้หลายเด้อ
ครับผม
เอามาเบิ่งจากเด็กหนุ่มจากจังหวัดหนองคายครับเดินทางข้ามโขงมาอย่างนี้
เออบางละบางละหมอลำ บักหมอลำมึงที่ไปใส่ละ
มันสิไปฉากที่สอง
มาจากที่สองมายัง
บางลาที่ไปยังลูก
ไปน้ำหาอ้อ
อ้อแตกอีหลี
อ่ะมาฟังจากเด็กหนุ่มจากจังหวัดหนองคายมาหลามา
เอามาอีกพ่อมา สมัครหลายดนตรีห่าวดีเด้อพอยุทธนี่ละดนตรีแบบนี้ละคนมัก ไหนล่ะพระเอก
เอาซื้อแลนหนีอย่าง
อุ้ย หมาฉี่แม่เมื่อกูตื่นเบิด ยังไม่เห็นอย่าง
เห็นอย่าง
มันบ่ดังติเจ
เอี้ย
แม่มึงเอาผัวใหม่เหรอ
เนี่ย มึงรู้ว่ากูเป็นไผ
เอากูสิแจ้งว่าแม่มึงหรือ
ว่ากูนี่แหละ องค์กลิมาน
หา
องค์กลิมาน
องคุลิมาน
ถูกแล้วยา
ตัวรับเป็นอย่างก่อน
องค์กลิมานครับ
อู้ยสงสัยอันนี้รับงานดีได้เสียงแหบเสียงแห้งเลย
อ๋อบ่มีแขวตอน
บักลาเป็นนักร้องเก่าติลูก
บอครับ
เป็นหยังขนาด
ว่าได้แข็งแหบย้อนล้ำหรอกครับ
เสียงแหบยังหยังขนาด
นอนหลาย
ตกฉากเรียกวะ
ลงฉากเรื่อย ชื่อหักหลาย
เกียร์นี้ไม่ต้องเอาเลยมันวะ เออค่าแรงมือละจักบาท
เมื่อละสามสี่ร้อย
กติกาก็คือตกฉากฉากละ
ห้าร้อย
ห้าร้อย
ตัวยังยังสู
ทำอะไรนอนออก มือนี้เงินเหรียญออก
เงินเดือนออก
เหียจักบาท
ติดลบ
ลบสองพัน
มาแล้วโปรยยิ้มให้ตัวถ่วงให้แฟนเพลง
แฟนเพลงเหรอ
เออ โอ้ยยิ้มหวานเลยเขาบอกว่าซื้อวางไหนก่อนลูก
เครียดดีครับ
เอ็ดดี้
ครับ
เฮ้ยมันบ่ดังได้หล่ะซื้อสิ
เอาคือว่าคือหมาจะนอกกันเลย
เอา ตัวจากดังวะ
บอครับขี้เดียขี้มูก
โอ้ยคนละดังบักฮา
เอาบอก
นี่ซื้อเสียงนั่นน่ะ
อ๋อ
เปลี่ยนซื้อไหมนะเปลี่ยนซื้อไหมนะ
เปลี่ยนเปลี่ยนลูกครับว่าเห็นต่างซื้อคนมาเปลี่ยน
อ่ะซื้อคนมาเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ศิลปินดังหลายตัว
เออ เออแมนอยู่ตัว
แต่ส่วนมากสิเป็นสื่อสัตว์
เอาคือว่าแค่ได้
เออแมนเนาะ
เอา ตัวไม่เคยได้ยินตีตั๊กกะแตน
ทอด
ตะเตียนทอดพอมึงตะเตียนสลดา
เอาบอก
กุ้ง
ฮะ
กุ้ง
แช่น้ำตา
เออเขาทางเว้ย
ใจเรียน
เจ็บแล้วเมื่อไหร่เมื่อไหร่กับพักกูเรียนก็มุกเก้าเลยกู ดูเรื่องของจำได้เพราะ
โอ้ แสดงว่าตัวเนี่ยเคยอยู่วงหมอลำมาก่อนแน่นี่
แม่นครับ
แต่กี่ตัวอยู่วงไหนล่ะ
ก็หมอลำบ่
ครับ
หมอลำนี่ผมผมอยู่กับเฉลิมพล
ตัวนี้นะโอ้ตลกเก่าเฉลิมพลตัวนี้
แม่
อยู่จักปีละล่ะ
อยู่ได้สองปีกว่า
เอาคือเป็นยังไง
เขาไล่ออก
เขาคืออะไรออก
เขาหาว่าข่อยกำลังกระเจงไม่หางเครื่อง
ปาดมาโทษกันได้จังสันเนาะ
แม่น
เลยออกเลย
ถูกต้องฮะ
ลาออกจากหันไปอยุใส่ไปอยุใส่ละ
ลาออก ไปอยู่กับระเบียบ
ระเบียบไปนะ
ได้ปีได้ปีกว่า
เอาคือว่าอยู่ตลอดฤดูกาล
เขาไล่ออก
คืออะไรออก
เขาหาว่าข่อยกำลังกระเจงไม่หางเครื่อง
พอหาเก้าอีกแล้ว
แม่นครับไอ้
คนเฮาเนี่ยสิมาคิดถึงย้อนเขาเอาความหลังว่าได้พิษกันเมื่อปีได้มันบ่
ถูกต้อง
โตออกเลยไปอยู่ใส่ลาบัดนี้นี่
ออกครับ ไปตั้งกิจการขายของเป็นของเจ้าของ
โอ้เป็นนักธุรกิจเองเลยเป็นเป็นลูกน้องคนนี้มิแต่ถือได้ถือให้
ถูกต้องฮะ แม่น
ไปตั้งธุรกิจนี่ยังไงล่ะ
ถูกต้อง
ไปธุรกิจนี่ยังวะเนี่ย
ขายกางเกงในมือสองครับ
ไหนมาแต่ใส่
เออหาเอาแถวนี้แหละ เยี่ย
โอ้ยบอกปอบเงยหนาแม่มันก็ถือรถไถเหยียบมันเลย
มึงมาต้องมาเบามึงมาต้องมาเบา เยี่ย
เดี๋ยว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  ตัวเรียนเรื่องยังกันล่ะ
องคุลิมานฮะ
องคุลิมัน
ถูก
เอาตัวคือถีบคือแต่
ขีบคือบ่
ขอถีบแบบ slow motion ล่ะ
ฮะ
เออแบบ slow motion นั่นล่ะเด้อ
สโลโมชั่น
เออ แบบ slow motion เอาพี่น้องเบิ่งเราได้เป็ดหน่อยกำลังสิลงน้ำแล้วกันเนี่ย เว้ย มันมันบอกคือมัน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 ซ่าโพดไหม
ฮะ
เอาแบบไวๆไหมล่ะ
เร็ว
เอาแบบเร็วๆเร็วๆนี่สมบทสมบาทเลย สุยะหยองสุยะหยอง
มึงบ่ต้องมาเว้า กูว่าถีบกูว่าขามึงกูขอแค่นิ้วมึงนิ้วเดียว
เพื่อไปนิ้วเดียว
ขาได้ครบนิ้วหนึ่งปั๊บคอยที่เป็นอมตะ
โอ้สิเป็นนิรันดร
กูฆ่ามาแล้วเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคน มึงนี่แหละคนที่พัน
มึงมา มึงมาไก่
ตามเรียงตามเล่าซะก่อน
ว่า
ยา
เสาหัวเนี่ย
เอานิ้วมา โอ้ ชัดเจน
มันเป็นอย่างไรชัดเจนมันไปว่าอย่างไรลูกพี่ไปถามเจ้ากัน
แต่ว่าควายเนี่ย
ตัวตัวเซลนิ้วเดียวเนี่ย
เออ
มันสิหอยได้อยุติข้อ
ได้จ้ะ
ตัวลำยังไงล่ะ
องคุลิมานครับ
เอาหมอคนหนึ่งขึ้นลำยังขุนแผน
ผู้ใด
นั่นหมอเขาไปคนหนึ่งอ่ะ
บอกพี่ว่านายหีมันบอก
เอามาแล้ว
มันบอก
เออ
ว่า
เราคือลำยังขุนแผน
เขาบอกคนละเรื่อง
คนละอย่าง
เอากูว่าแค่ไหน
ห้องหนึ่งอ่ะเขาลำนั่นเจ้าสิลำยังหยังก่อน
องคุลิมาน
บ่บอกกันดิคนหนึ่งอ่ะ
เออ
โอ้ยหมอลำบ่บอกกันยังสละซุปเปอร์ซ้อมกันเยอะๆทีเดียว
คือว่าซ้อมกันสิก่อนสอบไหม
เจอแล้ว
แต่ว่าเรื่องนี้ลำดีเด้อบ่ท่านได้เคยฟังจังเทียคุณแผนฟังดูแล้วไปบอก
เอาวะ เอาวะ มาดีเลย
หมอได้เลย
ไปเอ
ลำยังองคุลิมาน
อย่า เออ
โอ้
ไม่เห็นขาหักเอาไปเนี่ย
มาล้ำขากันละบัด ใครจะออกมาอีกแล้วเนาะ
เลวดาวจนได้ กายจากอาราม เพื่อตามหาคนรักแม่ลาวดีน้อย แต่ว่าใจยังห้อยนำนางทุกเศร้าคำปฏิบัติฟังธรรมกับบ่บันลึกใด เพราะใจอายห่วงแต่เธอ
โอ้ ถือแต่ตีนเว้ย
อีลาวดี มึงมาหนาสอมรอบสอมปลอมไรเป็นคนไรจิตหลายใจ ใส่บักสุวัฒนะแฟนเก่า
แม่นอย่างอี
ที่แม่มึงสอบนักสอบหนาบักสุวัฒนะน่ะ มันหัวหน้าเป็นคนแบบซี่เลย
แม่นอย่างก่อนเดี๋ยวนี้
เอา ลำเป็นเลวัด
เลวัด
ลาวดีว่าแม่นสิ
เดี๋ยว ให้ถามจากน้ำมูกหัวใจแล้วต่อ
ยัง
เป็นหยังเจ้าก่อนหยิบมาใส่คิว อีหยัง มันคือสระอีแต่ตอนนี้โอ้ปาดพระตัวนี้แม่หมายพระตัวนี้
เออฝาเขาก็สิเบิ่งติ
อุ้ยพระพระสายปลาด้วยนี่
จะบอกไปเรียกเงิน
พระสายปลา
คือหูจักว่าสายปลา
หนาเราคือลิง
แม่มึงกี่ กูไม่ได้ไม่ได้คือลิง กูคือตนี
เจ้าล่ำเรียงไง
สุวัฒนะมึงเสียเอาไปไม่ได้พอดีแม่นวะ
มันสิมาสุวัฒนงธนายังเจ้าล่ำเรียงไหนก็ได้นี่
อะไรมาฟังกัน
เอาเรียกว่าตาแม่
เอาบ่เว้ากันทีเดียวนี่สั่นละเวลานัดซ้อมอยู่บ่มาซ้อมบ่มาเว้ากันจักเที่ย
ฮะ
มันออกมามาไผมามันสิหัวหน้าสิด่าได้แล้ว
เอาหมู่บ้านนี่ อ่ายายแหลมมืออื่นล่ำเลียงล่ำดีเด้อเรวตะเด้อว่า
หัวหน้าบอกว่าสัน
หัวหน้าบายไหม
สองคนเอาไปไหมขุนแผนกับคนองคุลิมานไปแล้วไหมวันหนึ่งไหม
เขาล่ำเลียงได้ก่อน
ล่ำเรื่ององคุลิมานกับขุนแผนแต่ว่าเรื่องนี้ก็ดีได้เนาะ
มาสามเลียงควบ
<laughs> ขอฟังเรื่องนี้ล่ะให้ฉันไปบอกสองสองคนนั่นเด้อ
เหรอ
ล่ำเลียงกับพอล่ำนี่ล่ะ
ฮะ
ล่ำเลียงนี่ล่ะ
รับเรื่องนี้ละ
เออเรื่องเราว่าดีนี่
ไว้มัน ประวัติศาสตร์เลย
เออ
จากนั้นขุนแผนตามหาน้องอีวันทองสาดสัว
อ้าวบักนี้บ่ทันแล้วอยู่บ้าน
โอ้ยมันมีอยู่แล้วไปมีสู้ได้จังได อีวันทอง
เอามึงบ่ทันแล้วอยู่ที่บักกันนี่แม่
โอ้โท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  ขนาดพระสงฆ์องค์เจ้ามึงยังมาไว้มาไว้ มึงช่างสองใจอีเดีย มึงมันเป็นผู้หญิงสาดสัว มื้อนี้ เราจะต้องตัดหัวมึงให้หลุดออกจากบ่า วันทองไอ้ว้าวเด้อไอ้ว้าวเด้อ
ว่า
เอามันเลย เอามัน
มึงอยู่ตรงนี้
นั่น
เอามัน
อีผีบ้าอีผีปอบ อีกระหังอีไก่ขือ มึงแอบไปชู้กับพระมันบอก พระหน้าตาดีๆกูว่าว่าอย่างแบบพระหน้าตาคือวิ่งเอาเป็นผัวอะไรมันบอก
คนว่า
นี่ดอก
อี
ให้บอกไม่ดอก
กูว่าต้องการเอานิ้วมาตรงนี้
อันนี้คงจะเป็นบักขุนสร้างหัวละลานเนี่ย
เอานิ้วมาตรงนี้
แม่มึงก็หยิกถืออันไข่มดลูกกู
เอานิ้วมาตรงนี้
เช่าเนี่ย
อีวันทอง
นะเปลี่ยนเลย
มึงอย่าเล่นกับมันเลย
มือนี้คือมือตายของมึง
เอามันเลย
เออ
มือนี้คือมือตายของมึง
ตัวนี้
มึงเสียวบ่นิ้ว
เกี่ยววะ บ่นิ้ว ยิงขาดดัง
พ่อครับผมขอโทษ
ใส่ละพระ ใส่ละ หยุด
บักเร่วัด
ฉันไม่รู้นะฉันนอนนะ
เป็นพระต้องนอนวัด
พระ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 นะพระ
พระอิลีอิโต
เอาแค่โต โตพอ รุ่นพ่อมึงได้หนิว่าโตโต
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเอาเรียงไหม
ทำไม
เป็นยังจะมาบอกหน่อย
บอกยัง โอ้ย นี่มาเขารักกู ไปเลย บอดเลย บอดเลย เอาทำไมล่ะ ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาพระนะนี่มันบาปนะ ไป ไม่เห็นกันสิ กูอีหามึง ว่าผู้ไอ้คนละที่อีหาเฮ็ดแท้
บริษัทคำคูณสีสุขจำกัดรวยและทุ่งกับปือรุ่งอรุณเครื่องดื่ม